นานแท้วะ
เดี๋ยวตั้งใหม่อ่ะตั้ง ใส่ไฟเกี่ยว โอเค
คนอะไรวะคนหล่อเลย
เอาไปอย่าพูดไป ใส่ไปด้วย เหยียบไม้เหยียบไม้ เหยียบ
มือกูกลัวบวมลงไปตรงนี้อ่ะเหยียบไม้ค่ะเหยียบไม้
ไม่เป็นไรมึงลมได้กูถ่ายรูปอยู่
ไปตรงนี้ดิ
อันนี้ก็ได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้ พี่ดัน
มึงมันดูดปุ๊บรองเท้าจะหลุดจากตีนเลยเมื่อกี้
ค้างก่อนนี้
เล่นน้ำเลยไหมชม เล่นน้ำเลยไหมชม ได้ เล่นเลยเหรอ
วิ่งทำไมจมเนี่ย ไปทางไหนวะ
โอ้โห
โอ้โห
ก็ไงก็จมอ่ะ
ไม่มีตัวเลือก
โอ้โห
เอาหลุด
ฟ้าเราไม่ ทำไมกูต้องลง มึงมาตรงนี้ไงก็จมมา ไม่จมหรือจมน้อย
ไม่ ไม่ล้มไม่ล้ม
อย่าแช่นานแช่นานมันจะดูด
ไปได้ผมเชื่อ ไปทำคอนเทนต์อุ้ย เดี๋ยวไปรอล้าง
ไม่มีใครบอกแล้วมันดูด บอกแล้วอย่าแช่นาน
มาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไม่ดิคุยถ่ายอยู่
เดินทำไม
วิวสวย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  ข้างหลังสวยด้วยอ้อยในมุมในกล้องเนี้ยเขาสวยเลย ในกล้องสวยไอ้ออยในกล้องสวยตรงแรกตรงแรกตรงแรก มึงดูข้างหลังวิวเขาก็สวยเลย
เอาผ้ามา
เออข้างหลังวิวเขาก็สวยเลย
ลงไม้สองอัน
เออ ไอ้ ดูสวยดูสวย
ไม่เอากูไม่ไปอะ
เอายังไงก็ต้องข้ามฝั่งนู้นอยู่แล้ว
โอ๊ย
ทำไรอ่ะ
เอา
ถอยหลังกลับมาฝั่งนี้วิวสวยด้วย
ไอ้เหี้ยตัด ไอ้เหี้ยตัดมันให้กูไป
คอนเทนต์จัดจ้า รองเท้าอ่ะ
มันหลวมแล้วเหรอ
โอ้ย
เอารองเท้ามาด้วยสิ แป๊บนึงค่ะพี่แป๊บนึง ใจเย็นนะ เอาแล้วก็ยังจะเดินลงไป
ก็ไม่เอาตูดลงอ่ะ
หาเพื่อนนะ
ไหนบอกทางนั้นมีหินไง
นี่ไงหิน
บอกแล้วมาฝั่งนี้
ไอ้เหี้ย ใครพามาทางนี้เล่า
มึงเดินไปอีกมึงเดินไปอีก ข้างล่างดินแข็งแล้ว
พอแล้วไอ้สัตว์
ไม้จิ้มไม้จิ้มก่อน
นำเลย
เอาไม้จิ้มก่อนไม้จิ้มก่อนไม้จิ้มก่อน
อยากจะข้ามมาถ่ายรูป
ค่ะเดินตรงไปเลยไม่ต้องตัดเดินตรงไปเลย
ตัดมามันยิ่งลึก ลองเอาไม้จิ้มก็รู้แล้วนะ
แล้ว
เดินตรงไปเลย
เขาบอกเดินตรงไปเลยแสดงว่าได้
หนูอย่าออกมาทางดิหนูตรงดิหนูอย่าเฉียงดิ
ตรงไปริมนั้นน่ะ
ตรงอย่างเดียว
อย่าเก็บคลิปเพื่อนอย่าเก็บคลิปเพื่อน
ไปไหนไป
อันนี้เหรอเจ้า
เดียวอย่าเฉียงออกมา
ตากล้องอย่าเก็บคลิปเพื่อน
ตากล้อง อย่าตากล้องติด
อย่าเก็บคลิปเพื่อน
นี่จะเอาเขาขึ้นมาไงวะให้เหยียบไปอะ
ก็ยังไง
ลึกลึกลึก
ดึงมาดึงมา
เราต้องเลอะเลย
โอ้โหบนเนาะ เร็ว เร็ว
อย่าเก็บคลิปเพื่อนเดี๋ยวรอชมชมน่าจะบวก
ทำไมทางซ้ายนี่นี่ ไม่บวบแล้วมาทางนี้ไง
ดิ่งตีนเปล่าไป
เอาได้หรือเปล่าไม่รู้เลย เฮียขึ้นได้แต่รองเท้าหนูมันมาไม่ได้ไง
กูจะขึ้นยังไง
คลิปเพื่อนไง
อะไรอยากก็ไปล้างอยู่แล้ว เดี๋ยวไปล้างอยู่แล้ว
ไกลค่ะไกลค่ะไกล รองเท้าไม่ขึ้น
ยังดีที่คนขึ้นมาได้
ฮึบเดี๋ยวแล้วเออ
ข้างหนึ่ง
โอ้ ไอ้นั่นนึกว่ามีข้างเดียวไอ้นั่นสองข้าง อีกข้างอยู่ไหนอะ
ดูไหนไม่รู้ คนลึกอ่ะ
ต้องแหวกดินข้างๆเกิดเหมือนเมื่อกี้
เรารักแกก็วันนี้แหละ
เออ
ถ้าถือไปล้างห้องน้ำ
ไปเอามาถ่ายกล้องไป ข้างหลังจะสวยไหมเนี่ย
นอนเกาหอยดังแกร ทิ้งทุกอย่างเอาไว้ ข้างนอกไม่ต้องสนใจ
เออ
ฉันหัวแม่มันอยากนอน
ทำอะไรเดี๋ยวก็มีทางข้างล่างแล้ว
ข้างล่างอ่ะแล้วมันเจ็บ
อ๋อ
แค่อยากนอนให้มอนแต่ ไม่ต้องการให้โลก
เอาไป โอ้โห
ใช่ทางนี้แล้วไง
ไอ้เหี้ย อ้าว
อย่าพูดอย่างนี้ดิ
ไหวเปล่าไหวเปล่า
จิ๊บ
เออเมื่อกี้หลังกล้องไม่ใช่แบบนี้ อยากกลับบ้านยัง
กลับบ้านก็เดินกลับไปเลย
อยากกลับไปยืนหันหมูยัง
กลับบ้านไม่ใช่หันหมู เหรอ เลยว่า เฮ้ยทำไม
จะใช้วิชาตัวเบา
โอ้ โหดู
ว้า
หาทำเนาะ
หล่นหมดหล่น
น้ำเล่น
ช่วยเหลือตัวเอง
หยิบน้ำมาให้ด้วย กูไปทางนั้นดีกว่าอีกเดี๋ยวเลอะหมดเลย
ไปเจอหลังติดหลังติดตะก้มอีกตะก้มอีก
ไทเกอร์ต้องไปโหลดตามอีก
โอเคได้โอ้
รอฟรีไปนิด
เออ
กระเป๋ากูเหรอ
เดี๋ยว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  เอา
ก็เปิดน้ำเลย
เอาหลังติดหลังติด ไอ้โอ้ยจริงมือคนน้ำ
หัว
โกมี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 ยังไม่ออก โกมีโกมี ยังไม่พ้นโกมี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 
ไปไงอ่ะ
โอ้ยเข้า ตามอีกต้องตามอีกตามอีก เฮ้ยแก้วน้ำมันเกี่ยวแก้วน้ำมันเกี่ยว โอเคไป เอออีก
นี่กูทำทำไมเนี่ย
หลังติดหลังติด เออไปหัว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  โอเค
สุดยอด ไม้หนึ่งที่รอ
ฟองฟองเอา
อันนี้
เป็น40
แต่อันนี้
เป็น
อันนี้
มีไข่สงเครื่องด้วยยังทำยังไม่เสร็จ
ไข่ทรงเครื่องเหรออ๋อ
แวะทุกร้านของจริง แวะทุกร้านของจริง ร้านละครึ่งชั่วโมง
ขอกิน
ฟองเก็บไว้ในกระเป๋า
ขอกินหน่อย10 บาทนะออยจำ
ต้มใส่ไข่นะคะร้านนี้ข้าวไข่เจียวก็มีนะ
พี่หนูยังไม่ได้หยิบ
ไม้มันทิ่มทะลุมือมึงถือถุงโดนมือกู
วิเดี๋ยวไม่ได้กินมัน
จะได้กินดีไหม
โอ้ย
เดี๋ยวหมากระโดดงับ
งับหน้ากูนะ
ต้องอยู่แป๊บนึง สดชื่น โอ้ยเย็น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 
ไปเลย
สไลเดอร์มาเลย ยอด ฮะ
ไง บทที่ฉันมี จะทำให้เธอรู้ว่าเท่านี้ก็ไม่แพ้ใคร
ระวังกิ่งเราจะดึงกิ่งดึงหิน
ได้ไหม
ไม่เห็นจะเหนื่อยเลย อุ้ย
เธอว่ายังไง บทที่ฉันมี
จบอีกแล้ว
จะทำให้เธอรู้ว่าเท่านี้ก็ไม่แพ้ใคร รักกันจากใจ
รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้
ปอยเอามือจับไอ้นี่ ลากไม้เห็นปะเออ
ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่เพียงลำพัง มีใครบ้างไหมที่ทำเหมือนกัน
อืมคุณท้าไม่เห็นอะไรหรอ สมใจไหม <laughs> รอปลาต่อไปเลย จุดหมายของเรา ไปแล้ว ไป ว้าไปไปไป
หากวันใดที่เธอได้พบผู้คนในป่าจงหนีให้ไกล
ต้องแผนกล้องด้วยแผนกล้องด้วย
พวกมนุษย์แสนใจร้ายและอันตรายเธออย่าไว้ใจ
หิวน้ำอ่ะ ใครหิวน้ำ หิวน้ำอ่ะ หิวน้ำทำไมไม่กรอก
สดชื่นอ่ะ
หิวน้ำอ่ะ ไอ้เกอร์หิวน้ำอ่ะ
ดูดซึมทางผิวหนังหมดแล้ว
โอ้ไปหมดละ มาแล้ว ถึงแล้วโว้ย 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 มาถึงแล้วโว้ย ถึงแล้วโว้ยถึงแล้วโว้ย ไอ้ฟิล์มอ่ะ ขึ้นมา สุดยอดฟองและทีมงาน
ออกตั้งแต่12,000ขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย
<laughs> สุดยอด ถึงแล้วโว้ยเห็นไหม
ถึงแล้วเว้ย
<laughs> ฟองและทีมงาน
หิวข้าวด้วยเว้ย
6 คนเดิม
กินไปหน่อย
กินตรงนี้ไม่ข้าวต้มเลยเนี่ย
ไหนไม่มีป้ายหรอว่าถึงแล้ว
โอ้ลมแรงมาก พวกเรามันเก่งว่ะ
มียากกว่านี้ปะ
เอออะไรนะขออีกทีดิ
มียากกว่านี้ปะ
ป่าใหม่ใกล้ฉัน
มาเหอะ
<laughs> เออดิมียากกว่านี้ปะ
มาเหอะ
30,000อ่ะอยากไป40,000อ่ะ
มี80,000ปะล่ะ
เออ80,000ก็เอาดิ
มี80,000ปะล่ะ
อันนี้มันสูงกว่า
นี่อะไรนะ
เมื่อกี้ทำยังไงอ่ะ
ไปดูดิไปดูดิ
เมื่อกี้
อย่างมอมอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
มึงหลุดตรงไหนวะ มึงหลุดตรงไหน กูขี้เกียจอันนั้นแล้วกูก็เลยสไลด์ลงมาเลย ไม่ได้ลื่น ตั้งใจ ไม่ลื่นอยู่แล้วแหละ
ไอ้เหี้ยอันนี้ก็ลื่นนะกูบอกเลยมึงไปก่อนดิ ไปก่อนไปก่อน ไปก่อนดิ คอนเทนต์เนาะ เดี๋ยว 15,000 15,000
หรอ เฮ้ย
แรงมันเหลือดู
เราท่อนฮุกก่อนเดี๋ยวเราท่อนฮุกก่อน
เออ
มีตะกอนนิดหน่อย
แวะเติมน้ำตามลำธารอ่ะ
และเย็นด้วยนะ ดูดิไอก่อนแล้วอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็เนี่ยเย็นจริง
ดูดิ
เฮ้ย
คือน้ำมันเย็นไง
Amazing แต่ไอตัดกระโดดโชว์ดิ เย็น อีบื้ออีบื้ออีลูเฮียอีลูเฮีย หนักกว่ากูอีกอะ
พี่ขาเป็นไรอ่ะขาเป็นโฟ
น้ำแข็ง